สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ผมก็ จะมา เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ดีกว่า เกี่ยวกับการเพิ่มน้ำหนักนะครับ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงเลยนะครับ ผมเพิ่มน้ำหนักได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าคนรู้จักผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมไม่ใช่คนอ้วนแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีเนื้อมีหนังเลย จะออกเป็นแนวทางที่ผอมแห้งแรงน้อยเลยก็ว่าได้ เพื่อนๆก็จะชอบแซวไอ้ไม้เสียบผีบ้าง ไอ้แห้งบ้าง ไอ้จ่อยบ้างนะครับ ก็ถามว่ามันเป็นปมด้อยของผมไหมจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปมด้อยหรอกครับ แต่ว่าผมก็มีความรู้สึกว่า ลึกๆในใจเมื่อไหร่กูจะอ้วนวะ เมื่อไหร่เราจะอ้วนเหมือนคนอื่นเขาวะ เราก็พยายามหาทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารเสริมมากิน การออกกำลังกาย จริงๆการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังน้ำหนักไม่มากพอ <laughs> ยิ่งออกกำลังกายไปก็ยิ่งจะผอมหนักกว่าเดิม การออกเทรนนิ่งหรือเวทก็อาจจะช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็หาวิธีมาจนสักระยะหนึ่งจนผมได้มาเจอไอ้เจ้าตัวนี้ครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปเนี้ย ไม่ใช่คลิปที่ จะมาโฆษณาอาหารเสริม หรือว่าจะมาโฆษณาอะไรช่วยใครนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากที่ผมอะลองกินแล้วจริงๆ แล้วมันดีขึ้นจริงๆ จากน้ำหนักผมประมาณ 52 53 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 61 ประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมไม่ได้กินแล้วล่ะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้มาชม แล้วก็เผื่อใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอยากอ้วนแต่ไม่อ้วนสักทีนะครับ ก็จะได้แบบเหมือนแชร์ประสบการณ์กันเนาะ ก็ผมกินตัวเนี้ยครับ Multivitplus นะครับ ซึ่งมันก็หาได้ตามตอนนี้ก็คือซื้อทางออนไลน์นะครับ จากแอปพวก ออนไลน์ที่เขาเปิดกันนะครับ Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะนะครับ สำหรับผมก็กินแค่เดือนเดียว แล้วก็เน้นเหมือนกับว่าอาหารหลัก 5 หมู่ กินอาหารให้ตรงเวลามากกว่านะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญเลย มันทำให้ผมอ้วนขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันหิว มันกินแล้วมันทำให้หิว เพราะพวกนี้มันเป็นวิตามินรวมครับ จริงๆมันไม่ใช่อาหารหลอกเด็ก หรือว่ามันไม่ใช่ยาที่มันเป็นสรรพคุณที่ดีเลิศอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วคือมันเหมือนกับเรากินมันไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้เราหิว แล้วก็อยากกินอาหารได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เรากินอะไรได้มากขึ้น ต้องเป็นอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งตัวเนี้ยผมกินทุกเช้า แล้วก็ก่อนนอน แรกๆอาจจะกินแค่ก่อนนอนครับ เพราะว่ากินแรกๆแล้วมันจะอาจจะมีอาการง่วงนิดๆ แต่ว่าพอกินไว้สัก 2-3 วันนะครับ ก็คือปกติ แล้วก็ ผมกินอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมก็คือผมมาเป็นคนชอบกินโปรตีน แต่ก่อนก็คือเล่นฟิตเนสบ้าง <laughs> ไอตัวเนี้ย ผมกิน ตัว Bulk โปรตีนนะครับของ Musashi เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมพิเศษที่เหมือนกับว่าสำหรับการเพิ่มน้ำหนักโดยตรงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่กินโปรตีนจะรู้ดีว่าถ้ากินแล้วไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะบวมหรืออ้วนหรือลงพุงได้นะครับ ก็สำหรับผมก็มีเท่านี้ครับ2อย่างที่ผมกิน แต่ว่าตอนนี้หยุดกินแล้วเพราะว่าตอนนี้คือกลัวไม่ไหว ส่วนอันนี้ก็กำลังกินครับ กินโปรตีนตามเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะความต้องการของร่างกายไม่กินมากจนเกินไปนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ก็คือต้องศึกษาให้ละเอียดก่อน ผมก็ไม่ได้บอกว่าแนะนำว่าให้ทุกคนจะต้องไปกินนะครับ แต่ละคนอาจจะถูก ใช้ยาตัวนี้ถูก หรือว่าบางคนอาจจะ กินทั่วๆไปก็อาจจะน้ำหนักขึ้นแล้ว แต่สำหรับผมคือมันขึ้นยากจริงๆ ผมก็เลยต้องใช้ตัวช่วยพวกนี้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปแรกนะครับ ผมก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ